ก็เรามาสู่ในหัวข้อนะครับว่าถ้าบาร์เซโลนาเนี่ยเข้าสู่สภาวะล้มละลายนะครับ แล้วก็ เข้าสู่สภาวะที่ต้องเรียกว่าปรับปรุง สโมสรใหม่นะครับ แล้วก็มีเหตุผลทางการเมืองหลายอย่างที่บาร์เซโลนาอาจจะไม่ได้เข้าร่วมนะครับกับ สโมสรใน ทวีปยุโรปนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่เป็นประเด็นไปนะครับ แต่วันนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ว่า บาร์เซโลนานะครับ ทำไมนะครับ และ บาร์เซโลนาจะจัดการอย่างไรถ้าบาร์เซโลนาเข้าสู่สภาวะล้มละลาย ซึ่งบาร์เซโลนาเข้าสู่สภาวะล้มละลายอย่างแน่นอนนะครับ อย่างแน่นอนเชื่อเลยนะครับ เพราะว่า ผมดูเศรษฐกิจนะครับ ภาพรวมของยุโรปแล้วมีปัญหานะครับ เดี๋ยวโค้ชเตี้ยวิเคราะห์กันเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์อ่าเกี่ยวกับสโมสรบาร์เซโลน่านี่คือเป็น อี พี ที่สามของเรานะครับว่า
ครับ
บาสโมสรบาร์เซโลน่าเป็นสโมสรหนึ่งที่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นทีมที่
อืม
ได้เป็นสโมสรที่อาจจะมีประกาศสภาวะทางล้มละลาย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ครับคือแคว้นกาตาลันที่บาร์เซโลน่าอยู่ครับเนาะตอนนี้ได้แยกได้ทำประชาคมมติคือแยกออกมาแล้ว
อืม อืม
เพราะว่า บาร์เซโลน่าอาจจะไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล ในในของทวีปยุโรป
ครับ
เพราะว่า
ยุโรปนี่หมายถึงทั้งลาลิก้าทั้ง
อ่าทั้งลาลิก้า
ยูฟ่า
ทั้งลาลิก้าทั้งยูฟ่า
ยูโรป้า
อ่าคืออะไรง่ายคือที่เป็นเกี่ยวกับสมาพันธ์กีฬาฟุตบอลแห่งทวีปยุโรปหรือยูฟ่าพวกเนี้ย
หมดเลย อ่า อืม
บาร์เซโลน่าอาจจะไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
อืม
เพราะว่าแคว้นกาตาลันเนี่ย เพราะประเทศสเปนเนี่ยเขาเป็นประเทศหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
เขาเป็นประเทศหนึ่งเนี่ยที่ ได้รับอยู่ในสมาพันธ์ของยูฟ่า
อืม
เป็นสมาชิกของยูฟ่าแต่แคว้นกาตาลันเป็นเมืองแค่เมืองหนึ่งที่แยกออกมาเป็นเขตปกครองพิเศษ
อืม อืม
จากสเปนที่จะไม่มีอะไรรับรอง
อืม
แต่อย่าลืมว่าแตกต่างจะต่างกับโมนาโก
ครับ
โมนาโกในฝรั่งเศสแต่โมนาโกเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขตปกครองพิเศษของประเทศฝรั่งเศส
อืม ประเทศฝรั่งเศสใช่
แต่เขาก็สามารถผนึกกีฬาให้อยู่กับอยู่ในฝรั่งเศสได้
อืม
จะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่พวกเนี้ย แต่พอที่โมนาโกเขาแยกไปแค่เป็นเขตปกครองพิเศษ
อืม
แต่แต่แคว้นกาตาลันเนี่ยคือเขาจะแยกเอกราชเป็นของตัวเองแยกอิสระเป็นของตัวเอง
อืม
แยกจากสเปนไปเลย
อืม
ตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่าถ้าบาร์เซโลน่า ถูกล้มละลายแล้วจะต้องเป็นยังไงอาจจะเป็นแค่สโมสรเล็กๆเล็กหนึ่งเล็กหนึ่งแล้วก็นักเตะทุกคนก็ต้องย้ายออกไปเพราะว่าโดยสถานะค่าการเงินอาจจะถูกคว่ำบาตรจากยุโรปก็ได้
อืม อืม อืม
เรื่องสถานะการเงินอะไรหลายๆอย่าง
ใช่
ผมคิดว่าตอนนี้บาร์ซ่าน่าถือว่าตัวที่น่าลำบากพอสมควรครับผม
ครับ แล้วนักเตะย้าย
นักนักเตะหลายคนนะอย่างเช่นอองตวนคลินส์มัน หรือว่านักเตะหลายๆคนนะครับแฟรงกี้เดยอง
ครับ เพราะมันจะมีปัญหาทำวีซ่าด้วย
ใช่ครับอาจจะเป็นวีซ่าของเกี่ยวของทวีปยุโรปอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไปติดคุกแบบโรนัลดินโญ่
ใช่ครับคือตอนเนี้ยมันมันผลผลพ่วงถึงการวีซ่าใช่ไหม
<laughs> ครับ
การต่อวีซ่าการทำ work permit การทำอะไรหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ที่มันจะเป็นผลกระทบต่อนักเตะที่เข้ามาค้าแข่ง
ครับแล้ว บาซ่าจะเป็นบาซ่าอยู่ไหม
ตอนเนี้ย เราก็ยังไม่รู้ว่าน่าจะเป็นบาซ่าอยู่แต่คำว่า หลักในการเป็นบาซ่าอยู่เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหน
ครับ
อาจว่าอาจจะเป็นแค่ฟุตบอลสโมสรฟุตบอลสมัครเล่นก็เป็นไปได้
อืม
ครับผม
แล้วทาง <laughs> สโมสรเขาจะทำยังไง
ก็ต้องดูในในทิศทางของสโมสรอีกทีครับ
ได้
ว่าว่าจะเป็นยังไง
ครับ
ครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเรายังไม่สามารถที่จะตอบได้แต่เราสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ไปข้างหน้าได้
ว่าตอนนี้มีทั้งสองอย่างคือเอานักเตะออก
อันหนึ่งเอานักเตะออกเพื่อพยุงเพื่อเพื่อพยุงค่าเหนื่อยของเพื่อพยุงเพดานเงินของสโมสร
อืม อืม
สองสถานะทางการเงินของประเทศสเปน
อืม
สามสถานะทางการเงินของทวีปยุโรป
ครับ
ที่คน สี่ เรื่องสภาสถานะโรคติดต่อโควิด สิบเก้า เนี่ยสี่อย่างเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะเป็นพวงๆอยู่กับสโมสรหลายๆอย่างแต่บาซ่าเนี่ย
อืม
ถูกกระทบทั้งหมดเลย
ครบทั้งหมดเลย
คือไอ้ที่หนักที่สุดคือการเป็นหนี้
อืม
เป็นหนี้แล้วก็การแยกแคว้น
ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสำคัญ
ครับได้ แล้ว เขาจะเอานักเตะใหม่มาไง
คืออันเนี้ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่า ต้องการต้องดันจากเด็กอะคาเดมี่ขึ้นมาแล้วก็ปั้นขายมากับสโมสรอาแจ็คเพื่อนำเงินเข้าสู่สโมสร
อ๋อ อ๋อปั้นเข้าสู่อาแจ็ค
เออไม่ไม่ใช่ครับคือทำเหมือนกับอาแจ็ค
อ่าทำเหมือนกับอาแจ็คโอเค
อ่าคือปั้นเด็กขึ้นมาแล้วก็ขาย
เราก็ขาย
ขายเหมือนกับที่
คือเป็นสโมสรเน้นขายดาวรุ่ง
ขายดาวรุ่งเหมือนกับพวกอาแจ็คที่ขายแฟรงกี้เดยองที่ขายนักเตะหลายๆคนที่ดังฟานเดอเบกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็
อืม
นักเตะหลายๆคนที่สามารถทำกำไรได้ประกอบกิจกรรมให้กับสโมสร
อืม
ครับผม
สมะบาซ่าถือว่าตอนนี้ ก็อยู่ในสภาวะที่ลำบาก
ใช่ครับ
เราจะเหมือนเอซีมิลานในอดีตไหมที่ซื้อตัว ทำเบอร์
อ่ามันเราก็ต้องดูครับเราไม่สามารถที่จะบอกได้
อืม
ว่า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 ยังไงเพราะว่าอย่างสโมสรเอซีมิลานตอนนั้นอ่ะมันเป็นคนคนละกรณี
อืม อืม
มันเป็นคนคนละกรณีกัน
อืม
เพราะตอนนั้นเอซีมิลานเขามีนายทุนที่ถือว่าทุ่มทุนใหญ่พอสมควร
ใช่
เราก็ต้องมาดูอีกที
อืม
ครับ
บาซ่าตอนนี้สปอนเซอร์กับนายทุนไม่แทบไม่มีแล้วเนาะ
ถ้าจะไม่มีตอนเนี้ยคือแอทุนหลักมันอยู่ที่อ่าสโมสรเว็บการพนัน
อืม อ๋อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นของอ่าสปอนเซอร์เมื่อก่อนเป็นของกาตาร์แอร์เวย์
อ๋อ
สายการบินของกาตาร์ที่มาเข้ามาสนับสนุน
อืม
ครับผม
โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
การเพิ่มเติมผมคิดว่า ในมุมมองของทางสภาวะเศรษฐกิจเนี่ย ท่านคิดว่าบาร์ซ่าจะเดินต่อยังไง
ครับ
ในทิศทางไปข้างหน้า
ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เป็นความเห็นนะครับ
ครับ
คลิปนี้มีคำถามไหมหรือว่าเอาคำถามนี้แหละ
คำถามนี้แหละครับคือผมจะให้ตอบแบบอ่าให้เขียนคอมเมนต์เข้ามาเขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสโมสรเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลน่า
โอเค ครับ ครับถ้ามันถ้าบาซ่าล่มล่มสลายเขาจะทำไปยังไงต่อนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็เรามีสองช่องทางคือ YouTube นะครับก็ในช่อง The Master Seed Channel นะครับแล้วก็เพจก็คือว่า The Seed Fc นะครับก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรกันได้เลยนะครับฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเราจะมีการอัพคลิปทุกสัปดาห์แล้วก็ทุกวันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ